2568 ก็รู้นะว่าเป็นวันสำคัญอะไร และก็เช่นเคย ก็ถือว่าน่าจะยังทันนะ เพราะยังไม่ถึงเวลาของเขา งวดนี้ดีไหม น่าลุ้นไหม มีโชคไหม เช่นเคยนะครับ ผมจะทำเป็น3กอง นะ อธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็เลือกไว้นะครับ กองที่1กองที่2กองที่3นะครับ กองที่1กองที่2กองที่3เลือกนะครับ ดูกองที่1ก่อน ไพ่ใหญ่มี2ใบนะครับ ใบแรกคืออุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ ใบที่2อัศวินถือถ้วย ส่วนใบใหญ่อีกใบนึงก็คือ เดท นะครับ ก็คือจบนะครับ แต่เดทนี่ก็มีเรื่องของการพนันด้วยนะ อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ปิดท้ายที่เดท นะครับ ถือว่า สิ่งที่เรามาให้เป็นความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่เงิน นะครับ จบ อุดมสมบูรณ์นะครับ พอมีพอกินอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่าเสี่ยงนะครับ ไปที่1นะ กองที่1นะ โอเค กองที่2นะครับ โอ้ใบแรกนี่เงินทองเลยครับ เงินทองหยิบยื่นลงมาจากท้องฟ้าเลยนะครับ การก่อร่างสร้างตัวนะครับ ผู้อย่างรู้นะครับ อันนี้ มีโชคแน่นอน นะครับ ดีนะครับเนี่ย ใครเลือกชุดกองที่2นี่ดีนะครับ วันนี้มีโอกาสเลย โชคดี แล้วก็กองสุดท้ายนะครับกองที่3ใบแรกนะครับปาฏิหาริย์ ใบที่2บุกตะลุย ใบที่3รอคอยสิ่งใหม่ๆการงานนะครับ ปาฏิหาริย์นี่คือสิ่งที่ทำให้ประหลาดใจนะครับ ประหลาดใจนี่คืออะไร ประหลาดใจ บวกหรือลบด้านบวกหรือด้านลบ นะครับรอคอย อันนี้คือรอคอย การรอคอยการเริ่มต้นนะครับแต่เป็นเรื่องงาน นะครับอันนี้ก็คือ การบุกนะครับ หมายถึง อันนี้เปอร์เซ็นต์ มีครับแต่ไม่ถึงครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์มีแต่ไม่ถึงครึ่งเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์นะครับ อาจจะทำให้ประหลาดใจแต่ไม่รู้ประหลาดใจด้านดีหรือด้านร้ายทางบวกหรือทางลบวันนี้เราไม่รู้นะ ครับของที่3นี่ถือว่ายังไม่แน่นอนนะครับ สรุปแล้วทั้ง3กองนะครับใครเลือกกองที่2วันนี้มีโชคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ